ผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ โดยเราลืมรักตัวเองไป
อืม
พอมันมีสถานการณ์ที่มันต้องลังเลหรือว่ามันเราจะต้องเลือกซ้ายขวา
อืม
ผู้หญิงบางคนจะเลือกซ้าย ซึ่งมันแปลว่าคุณรักผู้ชายมากกว่าตัวเอง
อืม ครับขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ
ใช่ค่ะอื
มันเลยทำให้ตัวเราเนี่ย
ม ขอบคุณนะครับ
ต้องตกอยู่ในสภาพของ 1 ความทุกข์ 2 อึดอัดใจ
อืม อืม
3 ไม่สบายใจ
อ
นะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราเลือกเส้นทางที่มันรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง
ื ม
วันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมฉันคุณค่าลดลงอย่างนี้
อืม
ทำไมเขาทำกับฉันถึงขนาดนี้ ฉันยังทน ฉันยังยอม
อืมนะฮะ
เนี่ยแหละ ฉะนั้นนะคะ คุณต้องรักตัวเองก่อน Dark Feminine เนี่ยถึงได้เป็นบทเรียนนะที่มันมีคุณค่า
ทรงคุณค่าเออ
มันมีคุณค่ากับผู้หญิงมากเลย เพราะถ้าคุณไม่รู้ความจริงข้อนี้
อืม
คุณก็จะลงทุนไปกับความสัมพันธ์
อืม
เยอะมากนะคะ บางทีเราไม่ได้ลงทุนเรื่องเงินหรอก
อืม
แต่ว่าเราลงใจไง
ลงใจลงเวลา
เราลงทุนด้วยจิตใจเราด้วยความคาดหวังต่างๆ แล้วพอเขาไม่ได้คิดแบบที่เราคิดปุ๊บอะค่ะ
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าเราผิดหวัง
fail fail อืม
เราเฟล เพราะเราไปลงทุนกับเขามากเกินเหตุ คือเขาเนี่ยยังไม่ได้อะไรกับเราสักเท่าไหร่อะแต่เราก็คือลงไปเยอะแล้ว
อืม ใช่
เพราะเราไปคิดถึงเขามากกว่าตัวเราเอง